สวัสดีครับจาก STE iT Channel ครับคลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการตรวจสอบแอปนะครับที่ในส่วนของ Face นะครับของเรานะครับไปเชื่อมต่ออยู่นะครับว่ามีในส่วนของแอปอะไรบ้างกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็ให้เราเข้าไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook กันได้เลยครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เราไปที่ส่วนของขีดสามขีดที่เป็นเมนูด้านบนขวามือกันได้เลยครับ เมื่อเจอแล้วก็คลิกกันโลดครับ เมื่อคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามายังในส่วนของหน้าเมนูของเรากันนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เราเลื่อนลงไปในส่วนของด้านล่างๆกันได้เลยนะครับ เมื่อเลื่อนลงไปส่วนของด้านล่างเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าการตั้งค่ากันได้เลยนะครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่ากันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูที่เขียนว่าการตรวจสอบความเป็นส่วนตัวกันนะครับ ก็ตามที่ลูกศรสีเหลืองชี้นะครับ แล้วก็คลิกการตรวจสอบความเป็นส่วนตัวกันได้เลยครับ หลังจากนั้นเราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวของเรากันนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไป ก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าการตั้งค่าข้อมูลบน Facebook ของเรากันได้เลยนะครับหลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่าบน Facebook ของเรากันนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเห็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของเอ่อเมนูทางด้านล่างๆสุดกันได้เลยครับ ก็ในส่วนของเมนูที่เขียนว่าเลือกดำเนินการต่อกันได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของมันก็จะมีส่วนของรายชื่อนะครับแอปนะครับที่เราได้ทำทำการที่ใช้เฟซเชื่อมต่ออยู่กันนะครับ ส่วนของผมก็มีอยู่ประมาณ สี่ห้า อันนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราเมื่อเราดูแล้วนะครับว่าอาจจะมีแอปอันไหนที่เราไม่ได้เชื่อมต่ออยู่แต่ว่าเชื่อมต่ออยู่ ในขั้นตอนนี้เราสามารถที่จะเอ่อเอาออกได้กันนะครับ โดยให้เราทำการคลิกไปที่ปุ่มด้านหลังแอปกันนะครับ ก็สามารถที่จะเอาออกได้กันนะครับ แล้วในขั้นตอนถัดไปเมื่อเราตรวจสอบความเรียบร้อยทั้งหมดกันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูที่เขียนว่าถัดไปด้านล่างขวามือกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่อยู่ด้านล่างขวามือกันได้เลยนะครับ ที่เขียนว่าถัดไปนะครับ เมื่อเจอแล้วนะครับ ก็ให้ทำการคลิกที่ส่วนของ แท็บถัดไปกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับก็จะแจ้งเราว่าเราได้ทำการดำเนินการ ตรวจสอบในส่วนของความปลอดภัยของแอปของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะแสดง ให้เราเห็นตามที่เมนูประมาณนี้กันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการ ตรวจสอบแอปนะครับที่ Face Facebook เรานะครับใช้เชื่อมต่ออยู่ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ